สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT CHANNEL ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการบันทึกคลิป Reels ใน Facebook นะครับ เก็บไว้ดูทีหลังกันนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือในส่วนของวิธีการบันทึก และส่วนที่ 2 ก็จะเป็นวิธีการดูว่าคลิป Reels ที่เราบันทึกนะครับ อยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เปิดไปที่ส่วนของคลิป Reels ที่เราจะต้องการบันทึกกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นไปที่ส่วนของจุด 3 จุดกันได้เลยครับ หลังจากคลิกส่วนของจุด 3 จุดกันแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมา หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบันทึกคลิป Reels กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกบันทึกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการบันทึกในส่วนของคลิป Reels ของเราเก็บคลิป Reels ที่เราต้องการบันทึกเก็บไว้กันนะครับ ก็จะมีส่วนของข้อความนะครับ แสดงที่ด้านล่างกันนะครับ แสดงว่าเราได้ทำการบันทึกเก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นวิธีการดูนะครับว่าคลิป Reels ที่เราบันทึกอยู่ที่ไหนกันนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเราแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกส่วนของเพิ่มเติมกันแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาจากทางด้านล่างกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้ว ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Reels นะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า Reels กันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าบันทึกไว้กันได้เลยนะครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศรสีเหลืองนะครับ แล้วก็คลิกบันทึกไว้คลิกไปที่บันทึกไว้กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของบันทึกไว้กันแล้วนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของคลิป Reels นะครับ ที่เราได้ทำการบันทึกไว้ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนำวิธีการบันทึกในส่วนของคลิป Reels เก็บไว้ดูทีหลังนะครับ แล้ววิธีการดูว่าคลิป Reels ที่เราบันทึกอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT CHANNEL นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ